ประเด็นที่สองครับ อีกโครงการที่กระทรวงพมได้เริ่มทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือโครงการบริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุนะครับ เป็นการให้ความรู้แล้วก็ฝึกนะครับผู้บริบาลผู้สูงอายุนั้นใน ห้า มิติ ก็คือทางด้านสังคม ด้านสุขภาพ ด้านเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม แล้วก็ทางด้านเทคโนโลยีนะครับ ในปีที่ผ่านมาเราได้ดำเนินการไปทั้งหมด สิบสอง จังหวัดนะครับ สิบเก้า พื้นที่ ซึ่งก็แบ่งเป็นเหนือกลางอีสานใต้ แล้วก็เริ่มไปที่ สามสิบห้า คน พอมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีนี้เราได้ต่อยอดโครงการนะครับ เพิ่มเป็น เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบหก พื้นที่ เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศนะครับ ยกเว้นกรุงเทพมหานคร ซึ่ง เอ่อ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราตั้งเป้าไว้ว่าจะมีนักบริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุทั้งหมด สามร้อยสิบเอ็ด คนนะครับ แล้วก็ได้มอบหมายให้สำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการหรือว่าสสวนะครับ เป็นหน่วยงานหลักในการที่จะรับผิดชอบการจัดอบรมของนักบริบาลผู้สูงอายุ แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบ นี้ครับ เราจะมีการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณนะครับ ให้กับนักบริบาลปี หกเจ็ด นะครับ แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ก็อีกประมาณเกือบ สามร้อย คนนะครับ แล้วก็เราตั้งเป้าเอาไว้ว่าในแผนระยะยาว สาม ปีจากนี้ไป เราจะมีนักบริบาลนั้น สามหมื่นหนึ่งพัน กว่าคนนะครับ ทำให้สามารถครอบคลุมนะครับ เทศบาล สองพัน กว่าแห่งทั่วประเทศ เอ่อ อบต.อีก ห้าพัน กว่าแห่งรวมแล้วเนี่ย เจ็ดพันเจ็ดร้อย กว่าแห่งทั่วประเทศ แล้วก็สามารถดูแลผู้สูงอายุได้กว่า สาม ล้านคนนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ เอ่อ กระทรวงพม.กำลังเร่งดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ สอง เรื่องครับ ขอบคุณครับ